ทางหลวง 340 เวลาขับรถเดินทางไกลๆเนี่ยมันก็เหมือนกับการเพิ่มโอกาสให้เราได้เจอผีตลอดระยะการเดินทาง แล้วการเจอผีตอนขับรถเนี่ยมันก็เป็นของคู่กันไปแล้วจริงๆนะ ยิ่งขับกลางคืนด้วยแล้วก็ไม่ต้องพูดถึงครับ วันนี้ผมจึงหยิบเอาเรื่องจริงมายกตัวอย่างกันโดยมีสถานการณ์แบบเดียวกัน มาเล่าให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันนะครับ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อเดือนมิถุนายน ปี 2560 เรื่องมีอยู่ว่า วันนั้นน่ะ ผมกับน้องอีกคนต้องไปธุระที่กรุงเทพ ไปวันเดียวกลับไม่ค้างคืน ก็ขับรถจากจังหวัดสุพรรณบุรีไป โดยใช้เส้นทางที่คนแถวเนี้ยน่าจะรู้จักกันดีคือเส้น 340 ขับไปช่วงเช้าเหตุการณ์ก็ปกติไม่มีอะไร แต่ขากลับซึ่งเป็นช่วงกลางคืนนี่สิ ปกติเส้น 340 เนี่ยจะมีบางช่วงที่ไฟถนนและบางช่วงที่มืด มืดในที่นี้คือมืดชนิดที่ว่าเหมือนเข้าอุโมงค์เลยครับ แบบซ้ายขวาหน้าหลังมองไม่เห็นอะไรเลย มีแค่แสงสว่างของไฟหน้ารถเท่านั้น เหตุการณ์มันเริ่มตอนที่ผมวิ่งมาทางตรง ที่อีกสักประมาณ 400-500 เมตรจะเข้าสู่ช่วงที่ถนนมืด ปกติของคนขับรถทั่วไปเนี่ย จะรู้สึกได้ทันทีหากมีอะไรก็ตามที่แปลกปลอม หรือวัตถุอะไรแปลกๆอยู่ทางข้างซ้ายข้างขวาแม้ว่าจะไม่ต้องมองนะครับ จังหวะนั้นเองเนี่ยสายตาผมก็บังเอิญไปเห็นอะไรบางอย่าง ตั้งอยู่ตรงไหล่ทางด้านซ้ายมือ มีลักษณะเป็นสีดำๆเหมือนแท่นอะไรสักอย่าง แต่ด้วยความมืดบวกกับมองด้วยหางตาจึงไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ กะว่าขับไปใกล้ๆอีกสักหน่อยจะมองอีกที พอขับเข้าใกล้สิ่งนั้นประมาณ 3-4 เมตร ผมจึงหันไปมองข้างถนนมีแต่ป่าหญ้า และผมก็เห็นเป็นเงาสีดำครึ่งท่อนล่างของคน ใส่กางเกงสแล็ก รองเท้าคัชชู ยืนอยู่ใกล้กับไฟเลี้ยวด้านซ้ายหน้ารถเลยครับ ผมตกใจจนอุทานไปว่า เฮ้ย ภาพตอนนั้นมันเร็วมาก แต่ก็ชัดเจนมากด้วยเช่นกัน ผมไม่ได้ตาฝาดแน่นอนครับ จิตใจเนี่ยไม่ได้อยู่กับเนื้อกับตัวเลย มารู้ตัวอีกทีก็เข้ามาอยู่ในช่วงถนนที่มันมืดแล้ว น้องที่นั่งอยู่ข้างๆก็ตกใจไปด้วยถามว่าผมเป็นอะไร ผมเลยบอกน้องไปว่า ไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟัง ตอนนั้นผมกลัวมากครับมืดก็มืด ภาพเมื่อสักครู่ก็ยังติดตาอยู่ แถมผมยังเผลอทักเฮ้ยไปอีกด้วย ในหัวก็คิดอ้าว กูทักไปแบบนั้น เขาจะตามมาไหมวะ แต่สายตาไวกว่าความคิดครับ ผมเหลือบไปมองกระจกมองหลัง เห็นเป็นเงาหัวคนนั้นนั่งอยู่ที่เบาะหลังฝั่งคนขับ ที่มั่นใจเพราะปกติถ้ามองจะเป็นกระจกโล่งๆมองเห็นไฟรถข้างหลังได้ แต่ตอนนี้มันมีเงามาบังอยู่ครึ่งหนึ่งของบานกระจกด้วยครับ ตอนนั้นผมสติหลุดเลยครับตกใจตะโกนออกไปว่า ลงไปจะตามมาลงไป เดี๋ยวไว้จะทำบุญกรวดน้ำไปให้ สิ้นเสียงของผม ก็ได้ยินเสียงจากเบาะหลังรถ เหมือนมีของหล่นตุบ ทั้งๆที่ถนนไม่มีหลุมไม่มีบ่อ หนังสือขวดน้ำหรืออะไรก็ตามครับ เสียบไว้หลังเบาะแน่นหนาไม่น่าจะมีอะไรหล่นลงมาได้ เสียงนั้นมันยิ่งทำให้ผมกลัวเข้าไปอีก คิดไปหมดครับว่า จะมีมือเอื้อมมาจากด้านหลังปะวะ จะเอื้อมมาจับแขนมาปิดตาหรือหักพวงมาลัยไหม ใจหนึ่งก็อยากลดความเร็วเพราะกลัวอุบัติเหตุ แต่อีกใจหนึ่งก็อยากจะเหยียบให้พ้นจากถนนช่วงมืดนี้เร็วๆแต่มองไปไกลลิบ ก็ยังไม่เห็นวี่แววของไฟถนนเลยครับ ตอนนั้นผมได้แต่จินตนาการ ว่าอะไรที่มันเคลื่อนไหวอยู่ด้านหลังนั้นมันหายไปหรือยังวะ ผมคิดอยู่นานว่าจะหันไปมองกระจกหลังดีไหม แต่จนในที่สุดผมก็ตัดสินใจหันไปมอง ปรากฏว่าเงานั้นหายไปแล้วครับ กระจกหลังรถทั้งบานโปร่งใส จนเห็นไฟหน้าของรถที่ขับตามมาไกลๆแต่สิ่งที่ทำให้ผมใจชื้นเหมือนยกภูเขาออกจากอก เมื่อมองตรงไปข้างหน้าไม่ไกลเห็นมีไฟถนนอยู่รำไรแล้ว ผมรอให้ถึงตรงนั้นแล้วค่อยเล่าสิ่งที่ผมเห็นให้น้องฟัง เมื่อเล่าเหตุการณ์ทั้งหมด น้องได้ถามผมกลับมาว่า เหมือนผู้ชายใช่ไหม ผมก็ถามไปว่า ทำไมรู้ล่ะ น้องมันก็เลยบอกว่า เมื่อกี้ ก่อนถึงโค้งก่อนที่พี่จะร้องเฮ้ยอ่ะ หนูเห็นผู้ชายยืนอยู่ริมถนนไกลๆแต่พอรถเข้าไปใกล้ๆก็ไม่เห็นแล้ว ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับสิ่งที่น้องเห็นจะเป็นสิ่งเดียวกับที่ผมเห็นไหม ถ้าเป็นคนเดียวกันแล้วเขาเป็นใครล่ะ ต้องการอะไรและทำไมผมถึงเห็นเขาแค่ครึ่งตัว ผมกับน้องก็ได้แต่นั่งคุยกันถึงสิ่งที่เห็นไปตลอดทาง คุยไปก็ขนลุกไป ผมได้แต่เร่งความเร็ว กะว่าจะไปให้ถึงปั๊มน้ำมันข้างหน้าที่อยู่อีกไม่ไกลนัก ซึ่งที่ปั๊มนั้นจะมีพระพิฆเนศอยู่ พอไปถึงผมกับน้องก็รีบลงไปกราบไหว้ขอบารมีให้ท่านช่วย และแผ่เมตตาให้กับสิ่งที่ผมเจอกัน หลังจากนั้นผมก็ขับรถกลับถึงบ้านได้อย่างปกติครับ ไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นอีก ผมก็ไม่รู้ว่าที่ตรงนั้นน่ะมันเคยมีอุบัติเหตุอะไรหรือเปล่า แต่โชคยังดี ที่ไม่เกิดอุบัติเหตุขึ้นกับผม และนี่ก็คือเรื่องเล่าทั้งหมดครับ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์ได้เล่าเรื่องผีในสไตล์อาจารย์มดบางแพต่อไปเรื่อยๆด้วยนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านนอนหลับฝันดีอย่าเจอผี ก็แล้วกัน